หมวกกันน็อกอะ
งานแนะนำซาแล้ว
ฮะ ขายยังไง
ใส่ยังไงนะ
เอ้า ถ่ายคลิปก็ปิดไฟทำไม
อ้าวขายเหรอ
ก็แกบอกว่าขายหมวกกันน็อกได้เมื่อกี้
อ้าวก็แชทหนูตอนนั้นเริ่มเบาแล้วไงหนูก็อยากขายหมวกกันน็อกไงมีลูกค้าถามเยอะ
อ่ะเอออ่ะกล่องเนี้ยเท่าไหร่
กองเนี้ยสวยๆเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ย ร้านไรดงมาไรเดอร์เนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ย ใบละ500
บ้า
อ้าวเธอขายเท่าไหร่จะขายเท่าไหร่อ่ะมันเป็นแบบนี้นะดูก่อนนี่
อืมวินเทจ
เป็นแบบ นี่ นี่ใส่อย่างนี้ได้เลย
เอานี่เนี่ยกองเนี้ยมีไรเดอร์หมวกเมิกวินเทจหลายใบเลยผมเห็น
มีวินเทจแล้วก็อันนี้ด้วยปะ
มีสเปคคาวสเปคคาวราคาก็ 390 ประมาณเนี้ยเอาไปง่ายเลยคิดง่ายๆ300ส่งให้ฟรีกองเนี้ย
กระจังหน้าด้วยนะ อุ้ยจริงเหรออุ้ยอันนี้คุ้ม
อืม เนี่ย
นี่พาดูก่อนหมวกเด็กใบละ300เนี่ยอันนี้คุ้ม
อืม
300ส่งฟรีนะคะมาไลดงไรเดอร์นะคะแล้วก็อันนี้ก็คุ้มว่ะ
อืมสเปคคาว
สเปคฮาวแบบมีกระจังหน้า
ไม่เชื่อลองเช็คราคาก็ได้นะครับจริงๆคุ้มไม่คุ้มเอา
นี่เลยพี่ๆแล้วก็วินเทจนะคะอันนี้จะเป็นวินเทจ
วินเทจก็คุ้มโคตรคุ้มอ่ะ
ใช่คุ้มมากคุ้มมากวินเทจนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวเป็นงานหนังลองหยิบงานหนังงานหนังก็ทุกใบวินเทจอะ
เนี่ยเป็นกระหนัง
งานหนังนี่ก็หนังนี่ก็ห่นัง
นี โอเค
นี่ก็หนังนี่ก็หนัง
ใช่
นี่สเปค
300ส่งฟรีทุกใบนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ คุณลุงคุณป้าหาหมวกไปจ่ายตลาดหรือว่าหาหมวกให้หลานไปโรงเรียนหรือว่าพี่ๆนะคะหาหมวกใส่กับแบบจีโอโนไอ้พวกนี้ใส่ได้เลยนะ
ได้
คะเนี่ยพวกนี้ก็คือใส่ได้เลยนะคะ300ส่งฟรีนะคะสนใจก็ทักหาน้องแอดมินได้เลยค่ะ